ซ้ายของประกิตนะครับ เปิดมาเสาแรกได้โขกนิโต1-0โดยโคเน่โมฮัมเหม็ดเจ้าตัวเองก็ ไม่ได้แสดงการมาก
ท้ายครึ่งแรก เปิดมาเนี่ยโอ้โหโคเน่นี่ขืนตัวไปเลยประกบโอ้โหคนประกบเป็นยูกิบัมบะ
คนละไซส์เลยครับ
โอ้โหผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าครับ <laughs> การ mark คนของชลบุรีครับ โอ้คน mark โคเน่เป็นบัมบะซึ่งไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเลยครับเจอโคเน่บังแบบมิดเลยแล้วโขกตูมเดียวก็
รอทศักดิ์มาแล้วไหลมาให้กับแอนเดอร์สันคืนพิภพเบิ้ลย้อยๆมาเสาแรกนี่เวลาชกมาไม่พ้นโดนโขกสวนเข้าไปแล้วเสาสองโหได้ครับโขกสวนโดยทศักดิ์
โอ้โหมาอีกแล้วครับเทิดศักดิ์ครับเป็น super sub อีกครั้งครับโอ้โหโมงตีเสมอครับ เฮแล้วนึกได้ครับ โอ้ก่อนหน้านี้ก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่หลายเที่ยวครับแต่คราวนี้ชกแล้วไม่ไปไหนครับวีระ โดนเทิดศักดิ์มงสวนมาก็ปล่อยเลยครับบรากันชาแค่ตีประคองมานะครับเผื่อว่าบอลจะไม่เข้ากรอบ โอ้ได้ผลนะครับการเติมมาของทั้งนิเวศทั้งโดซานโตสครับมาบีบวีระ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับแฟนบอลไทยก็ติดตามรายการ TPL Match of the Day ต่อกันได้ทางช่องนี้เลยครับ